สวัสดีครับนี่ลุงดำครับเย็นๆลุงดำก็จะมาหาผักบุ้งที่หนองน้ำเนี่ยครับ ฝั่งนี้ครับแต่เดินไปเดินมาก็เดินฝั่งนี้ นะครับเดินไป นะครับบางทีลุงดำก็เจอนี่ครับ นี่เจอแล้วครับ ไม่ช้าลุงดำก็เก็บผักบุ้งไปแล้วเย็นก็จะมาดูอีก วันนี้ก็เจอตะข่ายที่ชาวบ้านเขาดักนกไว้นะครับ นี่ตะข่ายนะครับ ตะข่ายเขาดักเสานี่เห็นเสานี่ไหมเป็นไม้ไผ่ยาวๆเนี่ย เขาเรียกตะข่ายดักนก ที่เป็นดักนก ถ้า ในตลาดนี่เขาจะขายอันละ100หรือ90 บาท นะครับตอนนี้ นกก็มาติดเยอะเลยครับ นะครับเมื่อเช้านี่ก็ติดไป2 ตัว แต่วันนี้ก็ ติดมานี่ก็คือ นะครับ ติดมาฝั่งนี้ก็ตอนนี้ก็2 ตัวรู้สึกจะนกอะไรนะ นกเขา นี่นกเขาติดแล้วครับเนี่ย เมื่อเช้านี้ลุงดำเห็นก็ติดตรงนี้เขาไปปลดไปแล้ว ตอนนี้เย็นๆประมาณ จะเข้า5 โมงเย็นแล้ว4 โมงกว่าๆจะเข้า5 โมงเย็น ก็ได้นกเขาตัวนี้ตัวนึง เนี่ยเขาดักไว้ โน่นที่เขาดักนกสงสัยจะเป็นนกกอดมั้ง ไม่รู้ของใครเขา นี่เขาดักไว้ นะครับพอดักอย่างนี้มันก็ นกส่วนมากก็จะตายนะครับ เอาไปเลี้ยงก็ไม่ได้ปล่อยก็ไม่ได้ ตากแดดร้อนไม่ได้กินน้ำตายเลยครับ นี่เขาดักตะข่าย ถ้าทำเลเขาจะมาดูลักษณะการดักวันนั้นลุงดำก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญนะ เขาว่าไปนั่งดูก่อนกลางคืนว่า หรือเช้าๆไปนั่งดูหรือเย็นๆไปนั่งดู ว่านกมันวิ่งมาเขาเรียกล่องนกบินล่องนกบิน มันเคยบินมาทางไหนก็มาทางนั้นแหละ พอเวลานั้นเขาก็จะเอานี่ กักด่าน กักแบบไว้เขาเรียกตะข่ายนก นะครับ ข่ายนก ตะข่ายนกเนี่ย ตะข่ายนกดักไว้ตอน นกบินมาล่องแถวนี้เรียกล่องเนี่ย ล่องฝั่งนี้บินมาฝั่งนี้ เนี่ยล่องฝั่งนี้ เขาก็ใช้คล้ายตะข่ายนก ดักไว้ แต่ลุงดำไม่กล้าไปวุ่นวายเขา เดี๋ยวเขาจะเตะเอา <laughs> นะครับนี่ รอชาวบ้านเขาหานี่ยังไม่ตายแล้ว ตัวนี้ยังบินบินอยู่นะ นี่รู้สึกจะเป็นนกเขาชวา อาจจะใช่นกเขาชวานี่ตัวนี้ ยังไม่ตายดิ้นอยู่ แล้วนั่นก็ยังไม่ตาย ฝั่งนี้ก็ยังไม่ตายดิ้นอยู่เหมือนกัน เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูชัดๆฝั่งนี้ก็ยังไม่ตาย นี่ก็ยังไม่ตายนี่นกตัวนี้ตายแห้งแล้ว นู่นไปดึงหลัง อันนี้ของเขานะครับ ไปยุ่งกับของเขาไม่ได้ ลุงดำก็ไปหาผักบุ้งต่อครับ เขียวๆฝั่งนะครับ นู่นลงคลองนะครับ แค่นี้นะครับ ไปดูตะข่าย ไปแอบดูตะข่ายดักนกเขานะครับ นู่นนกบินมาสองตัวฝั่งนู้นนะครับ แค่นี้นะครับ จากลุงดำ ตะข่ายดักนกนะครับ สวัสดีครับ จากลุงดำครับ นี่ นี่ติดอยู่ดิ้นดึกดึกดึก นี่นะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ